ค่ะเรามาต่อแถวถัดไปนะคะคือตรงนี้ก็เชื่อมต่อเสร็จแล้วก็เลื่อนห่วงมาแล้วก็ขึ้นคนถักได้ขึ้นตรงนี้ไว้แล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นโซ่2นะคะ จากนั้นก็มา x ตรงในช่องนี้ค่ะ แล้วก็โซ่3 x ลงในช่องถัดไปค่ะ โซ่3แล้วก็ x ลงในช่องถัดไปค่ะ อันนี้ก็ทำเหมือนเดิมนะคะโซ่3แล้วก็ x ลงไปทุกช่องเลยค่ะ แล้วก็ตรงช่องสุดท้าย ตรงนี้เราจะได้1 2 3 4 5 6ทั้งหมด6ห่วงนะคะ แล้วก็ตามด้วยโซ่2แล้วก็มาถักผลพอ1คอ3หลัก นี่ค่ะอันนี้ก็จะได้เป็นลายที่1นะคะ จะถักให้ดูแค่ลายเดียวนะคะเพราะที่เหลือก็ถักไม่ยากก็สามารถถักได้ ค่ะตรงนี้ก็เป็นโซ่2แล้วก็ x ไปตามช่องตรงนี้เลยนะคะถักวนไปได้เลยค่ะ ค่ะเราก็มาถัก แถวถัดไปกันนะคะ ตรงนี้ก็เชื่อมต่อเสร็จ แล้วมาถึงตรงนี้ก็ถักเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้คนถักขึ้นเป็นโซ่2นะคะ อันนี้ได้2จากนั้นเราก็ แต่นะ ลง3หลักในช่องเดิมค่ะ จากนั้นก็โซ่2นะคะ ซึ่งเท่ากับว่าช่องนี้จะมีทั้งหมด9หลักนะคะ แล้วก็มา x ในห่วงถัดไปค่ะ โซ่3แล้วก็ x ลงในห่วงถัดไป ถักโซ่3แล้วก็ x ไปจน จบสับปะรดลูกนี้เลยนะคะ แถวนี้จะได้1 2 3 4 5ได้ได้5ห่วงนะคะต่อไปก็โซ่2ค่ะมาลงตรงนี้ค่ะ3หลัก ขั้นด้วยโซ่2ค่ะแล้วก็ลง3หลัก แล้วก็โซ่2 3หลักลงในช่องเดิมค่ะ นี่ค่ะ ลายถัดไปก็ถักวนไปได้เลยนะคะลายซ้ำๆเหมือนเดิมนะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นสับปะรด ถักวนไปเลยนะคะ ค่ะเรามาต่อ แถวถัดไปกันนะคะ หลังจากที่เราเชื่อมต่อตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ โซ่2เชื่อมต่อ แล้วเราก็ขึ้นตรงนี้ไว้นะคะฝั่งนี้ จากนั้นเราก็ขึ้นโซ่2ค่ะ แล้วเรามาลงตรงฝั่งนี้นะคะ3หลัก นี้หลักที่3แล้วก็ขั้นด้วยโซ่2แล้วก็ขึ้นตรงนี้3หลักค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะได้เป็นแบบนี้นะคะ มันจะมี2แยกตรงนี้ จากนั้นนะคะ โซ่2ค่ะ ตรงนี้ก็ถักเหมือนเดิมค่ะ x ลงไปแล้วก็โซ่3แล้วก็ x โซ่3แล้วก็ x ไปตามห่วงเลยค่ะ โซ่3แล้วก็ x โซ่3แล้วก็ x ลงในห่วงสุดท้าย แถวนี้จะเหลือ1 2 3 4ห่วงนะคะจากนั้นก็โซ่2มาตรงนี้ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ตรงช่องแรกตรงนี้ก็3หลัก ขั้นโซ่2แล้วก็ลงที่ช่องเดิม3หลัก จากนั้นก็โซ่2นะคะ มาห่วงฝั่งนี้ค่ะมาช่องฝั่งนี้3หลัก แล้วก็โซ่2ขั้น แล้วก็3หลักลงที่ช่องเดิมค่ะ แล้วก็โซ่2ค่ะ อันนี้เราได้ ลายที่1สับปะรดไปแล้วนะคะ จะถักให้ดูแค่ลายเดียวพอนะคะ เพราะ จากนี้ก็ถักไม่ยากก็ถักเป็นห่วงไปเลย ถักวนไปได้เลยนะคะ เริ่มเป็นรูปร่างสับปะรดขึ้นมาแล้ว ค่ะ เดี๋ยวเรามา ถักแถวถัดไปกันนะคะ ตรงนี้ก็ได้ทำการเชื่อมต่อแล้วก็เลื่อนห่วงให้มาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ จากนั้นก็ขึ้นโซ่3ค่ะ ลง2หลักที่ช่องเดิมค่ะ ขั้นด้วยโซ่2แล้วก็ลง3หลักที่ช่องเดิมนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ลงตรงช่องตรงกลางตรงนี้ค่ะ ลงไป3หลักค่ะ ตรงนี้จะขั้นด้วยโซ่3นะคะ แล้วก็ลง3หลัก ลงที่ช่องเดิม นี่ค่ะ จากนั้นก็มาตรงช่องตรงนี้นะคะ ลงไป3หลักค่ะ ขั้นด้วยโซ่2แล้วก็ลงไป3หลัก จะได้งานเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นก็โซ่2ค่ะ มาถึงตรงนี้ก็ x เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็โซ่3แล้วเราก็ x ไปตามช่องค่ะ โซ่3แล้วก็ x โซ่3แล้วก็ x จนถึงช่องสุดท้าย แถวนี้จะเหลือ1 2 3นะคะ ทั้งหมด3ช่องนะคะ แล้วก็โซ่2แล้วก็มาตรงนี้ต่อค่ะ อันนี้ก็ถักเหมือนเดิม ลงไป3หลัก แล้วก็ขั้นด้วยโซ่2นะคะ แล้วก็ลงตรงกลางนี้นะคะ3หลัก จากนั้นก็โซ่3แล้วก็ลงที่ช่องเดิม3หลักค่ะ แล้วก็มาตรงฝั่งนี้นะคะ3หลัก โซ่2แล้วก็3หลักลงที่ช่องเดิม ค่ะนี่ก็ได้สับปะรดนะคะนี่ก็ได้1ลาย ที่เหลือก็ถักวนไปได้เลยนะคะ เริ่มเป็นรูปร่างแล้ว ค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะ จบแถวนะคะก็เชื่อมต่อมาได้เลยอันนี้ก็เลื่อนห่วงให้มาอยู่ตรงกลางแล้วนะคะ จากนั้นก็ขึ้นโซ่3เหมือนเดิมค่ะ ก็ถักเหมือนเดิม ขั้นโซ่2อันนี้ก็ลงเหมือนเดิมค่ะ3หลัก แล้วก็โซ่2ค่ะ แล้วก็มาลงตรงกลางตรงนี้นะคะ3หลัก ขั้นด้วยโซ่2แล้วก็3หลักลงที่ช่องเดิม แล้วก็ขั้นด้วยโซ่2นะคะ แล้วก็3หลักลงที่ช่องเดิมนะคะ แล้วก็โซ่2ค่ะ นี่ค่ะช่องตรงกลางจะมีทั้งหมด9หลักนะคะ จากนั้นก็มาในช่องสุดท้ายช่องตรงนี้นะคะ ลงไป3หลัก ขั้นด้วยโซ่2แล้วก็3หลักเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะ จะได้งานลักษณะนี้นะคะ อันนี้6มาทางนี้9แล้วก็มาทางนี้6จากนั้นก็โซ่2ค่ะ ตรงนี้ก็มา x ลงตรงห่วงนะคะ โซ่3 x ตรงห่วง โซ่3แล้วก็มา x ตรงห่วงค่ะแถวนี้ จะเหลืออยู่2ห่วงนะคะแล้วก็โซ่2แล้วก็มาถักตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ3หลัก ขั้นโซ่2แล้วก็ขั้นด้วยโซ่2ค่ะ แล้วก็มาหลักตรงกลาง3หลักเหมือนเดิม ขั้นโซ่2แล้วก็ลงที่ช่องเดิม3หลัก ขั้นด้วยโซ่2ลงช่องเดิม3หลัก ขั้นด้วยโซ่2แล้วก็มาตรงนี้นะคะห่วงสุดท้ายตรงช่องสุดท้ายตรงนี้ ขั้นโซ่2แล้วก็3หลัก นี่ค่ะ สับปะรดใกล้จะปิดแล้วนะคะ ที่เหลือก็ถักวนไปได้เลยนะคะถักให้ดูแค่ลายเดียวนะคะถักวนไปได้เลยค่ะ